ขี้ผึ้งนะ
เจ้าขี้ผึ้งจริงๆผึ้งที่ว่า
อืม
เป็นฮังเก่าของผึ้งอะค่ะเราเอามา
อ๋อ นี่คือขี้ผึ้งแท้ๆอืม
อันนี้ เจ้าอันนี้คือขี้ผึ้งแท้ จะมีกลิ่นของขี้ผึ้งด้วยนะคะ แต่ว่าอันมันขึ้นแล้วสีมันแบบสวย อันนี้จะออกสีซีดๆหน่อยแล้วบางทีเนี่ยถ้านี้เขาก็จะเอาเป็นเทียนเนี่ยค่ะ
ครับก็ละลายขี้ผึ้งนะครับให้ เป็นของเหลวนะครับในกระทะร้อนๆแล้ว ใช้วิธีเอา อุปกรณ์พื้นบ้านครับก็พวกมะละกอนะครับมาแกะนะครับจะเป็นมะละกอหรือฟักหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะครับ มาแกะ ให้มันเป็นร่องนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเอาตัวมะละกอไปจุ่ม ฮะ ขี้ผึ้งเหลวๆที่อยู่เนี่ยครับ ตัวมะละกอมันจะเย็นใช่ไหมมันก็จะขี้ผึ้งก็จะเกาะขึ้นมาเอาบางๆนะครับจากนั้นเนี่ยเอามาจุ่มอีกทีในน้ำแข็งนะครับ เพื่อให้มัน คลายความร้อนออกไปนะครับแล้วค่อยๆดึงก็จะออกมาเป็น ดอกไม้ที่ทำจากเทียนนะเป็นดอกเทียนสวยงามเป็นวิธีการแต่งประดับแบบโบราณนะครับอยู่ที่อำเภอแม่สะเรียง นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเขาจะ แต่งต้นดอกไม้เนี่ยไปร่วมพิธีออกหว่าหรือออกพรรษาครับผม
อ๋อเป็นต้องดอกเล็กๆอย่างนี้เนาะ
จะเอาดอกเล็กๆประดับได้ เออ สวย ประดับดีไซน์ดอก
ใช่ไหมครับหรือว่าไง
ทำให้ค่ะ
อ๋อ
เอาต้นมาวางก็ได้
แล้วก็ไป นะ
เอาเป็นที่ตัก
กล้วยนะ
หลายๆ
ต้นกล้วยใช่ไหม
กล้วยค่ะอาจารย์
ไม่ใช่เอาฟางมาเป็นเป็นพันเป็นต้นๆมาเสียบอย่างนั้นไม่ใช่
ไม่ขายลูกโป่ง
ขายลูกโป่ง
ลองดูกันเจ้า
ลองแล้ว
อ่ะตัวแทนแต่ละจังหวัด
ลองเลย
มาไม้มาทำมาแล้วหน้าตาสวยๆใส่จากปิ้งนี้มาลูกมา
เอาเลยเอาเลย ใครจะทำได้
ร้อยร้อยร้อย
โอเค
เอาเลย
งานฝีมือต้องมาเดี๋ยวรอ
ปักจากร้อยเลยนะ
ได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว
เอาบางแสน
เติมมาได้เลย เอาเลยจ้ะ
เขาด่าป่า
ทำได้เลยนะจ๊ะ
เอาลองดูลอง
โทษครับ
นั่ง
ปลานิลตลาดด้วยเนี่ย มันหนาไปพี่มันจะออกยากมั้ง เห็นไหมถ้านานเนี่ยมันจะหนัก เพราะฉะนั้นวิธีการสาธิต
อันไหนเสร็จแล้วคะ มันหนาเกินตัดเสียบไม่เข้า